บทที่ 449 ผู้พิทักษ์เหมันปลาย ติงห้าวอคนนี้มาจากสลัมอันเลวร้ายที่ทุ่งขยะ ก่อนที่จะเข้าเป็นศิษย์ของสำนักพินิจกระบี่ เขามีชีวิตที่ลำบากยากเข็ญยิ่งนัก เมื่อคนเช่นนี้ประสบความสำเร็จ พวกเขามักลืมแอและทิ้งอดีตอันขมขื่นไว้ข้างหลังเสมอ แต่ติงห้าวอคนนี้ เขายังคงเป็นเด็กหนุ่มที่อ่อนโยนและมีรอยยิ้มบนใบหน้าเสมอ แม้แต่ในตอนนี้ที่เขาได้รับสมญานาม ผู้เสพติดดาบและกระบี่ และเป็นที่รู้จักไปทั่วหัวเมืองเหมัน อีกทั้งคำพูดเพียงประโยคเดียวของเขายังสามารถทำให้ทั้งสำนักพินิจกระบี่สะเทือนได้ แต่เด็กหนุ่มกลับไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่น้อย ไม่น่าแปลกใจเลยที่เด็กสาวอย่างหลี่อีรั่วจะตกหลุมรักติงห้าวอเข้าอย่างจัง และไม่น่าแปลกใจเลยที่หลายคนยังบอกว่า แม้แต่อัจฉริยะสายเลือดจอมยุทธอย่างเซี่ยเจียอวี่จะมีความรู้สึกกับติงห้าวอ ยิ่งไปกว่านั้นเซี่ยเจียอวี่เองก็ยังรู้สึกถึงความชอบที่นางมีต่อตัวติงห้าวออย่างชัดเจนอีกด้วย ผู้นำหลัวถอนใจและลุกขึ้น ติงห้าวอเดินไปส่งนางที่นอกม่านน้ำสุราลัย เมื่อออกจากยอดเขากระบี่อำพรางแล้ว ผู้นำหลัวยังคงยืนอยู่กลางอากาศตรงนั้น นางมองกลับมาที่ติงห้าวอและเกิดความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ศิษย์สาวชั้นเลิศทั้งสามคนของสำนักต่างก็ตกหลุมรักเขา นางหวังเป็นอย่างยิ่งว่าศิษย์มากความสามารถจะไม่ทำพลาดอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับศิษย์รุ่นก่อน ติงห้าวอในเมื่อเจ้าได้สร้างปาฏิหาริย์กับวิทยายุทธไว้มากนัก เจ้าก็ควรสร้างปาฏิหาริย์ให้กับความรักของตัวเองบ้าง ข้าจะรออย่าทำให้ข้าผิดหวังก็แล้วกัน เวลา3 วันผ่านไปอย่างรวดเร็ว นอกเหนือจากการฝึกอย่างบ้าคลั่งแล้ว ติงห้าวอยังแบ่งเวลาไปวนดูรอบๆสำนักพินิจกระบี่อย่างลับๆอีกด้วยเมื่อแน่ใจแล้วเขาจึงได้ตัดสินใจมอบที่สุดท้ายให้กับหลี่ฉานหยาง อดีตผู้นำศิษย์สำนักฝั่งตะวันตก หลังจากจัดการเรื่องวุ่นวายแล้ว หลี่ฉานหยางก็ฝึกยุทธจนถึงขั้นปราด3จุดลมปราณได้ในที่สุด ส่วนเซียวเฉิงซวนนั้นยังถือว่าอ่อนกว่าเขาอยู่เล็กน้อย แต่ก็สามารถฝึกเร่งจนถึงจุดลมปราณที่8ในขั้นปรมาจารย์ได้สำเร็จ มู่หลงเยียนจือโจวจือเหยียนและคนอื่นๆที่ออกภาคสนามด้วยกันนั้นยังมีพลังไม่แข็งแกร่งพอ จึงต้องพลาดโอกาสนี้ไปอย่างน่าเสียดาย ส่วนหลินซินเด็กหนุ่มรูปงามและเจ้าอ้วนเซียวเฉิงซวนนั้นโชคเข้าข้างพวกเขา ทำให้ได้2ที่ในทั้ง4ที่ของสำนักไป ส่วนอีก2ที่ที่เหลือตกเป็นของหลี่มู่อเวียนอและเหลียงเฟยเสวี่ยอจากกลุ่มพันธมิตรทั้ง7ซึ่งเป็นที่น่าประหลาดใจยิ่งนักสำหรับติงห้าวอ เขาคิดว่าสำนักจะเลือกศิษย์ฝ่ายในที่เข้าสำนักมาก่อนเด็กหนุ่มพวกนี้ แต่ไม่มีใครคาดคิดว่า สำนักคงจะให้ค่ากับศิษย์ทั้งสี่คนนี้มากทีเดียว พวกเขาไม่เลือกสายเลือดจอมยุทธอย่างหยวนเทียนกังด้วยซ้ำ ถ้าอย่างนั้นก็จะมีทั้งหมด9คน รวมข้าด้วยอีกทั้งเซี่ยเจียอวี่เฟิงหนิงซีเหมินชียวนซี่และคนอื่นๆในรายนามอัจฉริยะแห่งหัวเมืองเหมัน พอรวมกับอีก6คนที่ข้าเลือกแล้ว ก็จะรวมทั้งหมด19คนด้วยกัน ไม่ใช่น้อยๆเลย ไม่รู้ว่าข้าจะพึ่งพาเสียเยโว่ให้หาเสี่ยวฝานจนพบได้ไหมนะ วันต่อมาเจ้าสำนักหลี่เจี้ยนอี้กับผู้อาวุโสอีก10คนก็ได้นำอัจฉริยะทั้ง19คนก็กลับมาที่ทะเลสาบคันช่องอีกครั้ง พวกเขารวมตัวกับเหล่าอัจฉริยะจากสำนักและกลุ่มอื่นๆเพื่อเตรียมตัวออกเดินทางไปยังประตูมิติของหัวเมืองมรกต นี่คือประตูมิติเหรอ ทุกคนรวมกันอยู่ที่เทพสงครามเหมันสวรรค์แห่งแดนเหนือ เหล่าอัจฉริยะพากันเงยหน้าขึ้นมองรูปปั้นสูงชะลูดที่แสนสง่าและต่างก็รู้สึกประหลาดยิ่งนัก ทุกคนเคยมาที่จัตุรัสแห่งนี้แล้ว แต่นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้ยินว่าที่แห่งนี้มีประตูมิติที่สามารถพาไปยังหัวเมืองใหญ่อื่นๆในดินแดนทางเหนือนี้ด้วย ติงห้าวอเองก็คอยสังเกตและใช้สัมผัสเทพเจ้าของเขาอยู่เรื่อยๆแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่สามารถตรวจพบอะไรได้ที่รูปปั้นนี้ได้อยู่ดี แสงแรกของวันฉายขึ้นทางทิศตะวันออกและสาดลงบนรูปปั้นเทพเจ้าแห่งสงคราม ย้อมให้ทั้งร่างนั้นกลายเป็นสีเหลืองอร่ามราวกับว่าเทพเจ้าได้มีชีวิตขึ้นมาจริงๆรูปปั้นนั้นดูเหมือนว่ากำลังมองลงมาบนพื้นโลกอย่างราชาขณะที่เผ่ามนุษย์ทั้งหลายกำลังก้มลงนมัสการเขาอยู่ที่รอบจัตุรัสเป็นภาพที่ดูน่าเหลือเชื่อยิ่งนักและที่สำคัญมันยังส่งพลังประหลาดที่เทพเจ้าเท่านั้นที่จะทำได้ออกมาด้วย อัจฉริยะรุ่นเยาว์ทั้ง76คนที่มารวมกันใต้รูปปั้นในวันนี้ล้วนเป็นคนที่มีศักยภาพชั้นเลิศของหัวเมืองเหมันทั้งสิ้น ที่รอบๆนั้นมีผู้นำสำนักและผู้มีอิทธิพลจากหลายสำนักมาส่งเหล่ายอดฝีมือรุ่นเยาว์พร้อมกับฝากความหวังไว้กับพวกเขาในบรรดาผู้นำเหล่านั้นมีทั้งหลี่เจี้ยนอี้ ฟังเซียวอานและปรมาจารย์คนอื่นๆแต่ในตอนนั้นทุกคนต่างถูกรัศมีของเหล่าอัจฉริยะรุ่นเยาว์บดบังไปจนหมดสิ้นผู้นำเหล่านี้อาจเป็นปัจจุบันของหัวเมืองเหมันก็จริงแต่ยอดฝีมือรุ่นเยาว์ทั้งหลายนั้นถือได้ว่าเป็นอนาคตที่สำคัญของเผ่ามนุษย์ในหัวเมืองเหมันเลยก็ว่าได้ แสงหนึ่งส่องวาบขึ้นมา ผู้อาวุโสเฉินปรากฏกายขึ้นที่ตรงหน้าทุกคน จอมยุทธในชุดเกราะอาคมสีทองอีก10คนยืนอยู่ที่ด้านหลังชายชราทั้งหมดล้วนสวมชุดเกราะที่บดบังทั่วร่างกายและมีช่องว่างเหลือเพียงที่บริเวณด้านซ้ายของหมวกโลหะเท่านั้น ทุกคนต่างมองเห็นลำแสงเย็นเยือกที่ฉายออกมาจากด้านในหมวกเหล่านั้นราวกับว่าคนพวกนั้นเป็นปีศาจเป็นภาพที่น่าเกรงขามยิ่งนัก พวกเขาคือผู้พิทักษ์เหมันนั่นเอง ร่างของทุกคนสั่นสะท้าน พลังปราณภายในของทั้ง10คนนั้นล้วนรุนแรงราวกับปีศาจจากดินแดนอันชั่วร้าย แม้แต่อากาศรอบๆพวกเขาก็ดูจะบิดเบี้ยวไปด้วยซ้ำ แค่ทั้ง10คนยืนอยู่ตรงนั้นบริเวณนั้นก็พลันคลุ้งไปด้วยกลิ่นอายฆ่าฟันที่ทำให้อุณหภูมิโดยรอบลดลงอย่างเห็นได้ชัด จอมยุทธพวกนี้คือผู้พิทักษ์เหมันในตำนานนั่นเอง ว่ากันว่าจอมยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดที่ได้รับการยอมรับจากเทพเจ้าสงครามเหมันของดินแดนทางเหนือจะได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้พิทักษ์เหมันและมีพลังอย่างน้อยในขั้นจอมปราชญ์คนเหล่านั้นล้วนเป็นชนชั้นสูงทั้งสิ้น ทุกคนต่างผ่านการสังหารราชาปีศาจมาแล้วทั้งสิ้น ซึ่งสำหรับศิษย์ทุกสำนักในดินแดนทางเหนือแล้ว การได้เป็นผู้พิทักษ์เหมันก็ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จที่น่าปรารถนาอย่างที่สุด หากศิษย์สำนักใดก็ตามได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้พิทักษ์เหมัน อันดับในดินแดนทางเหนือของสำนักก็จะพุ่งขึ้น อีกทั้งสำนักก็จะได้เป็นพันธมิตรกับตำหนักเหมันสวรรค์อีกด้วย การดูแลและการสนับสนุนที่พวกเขาจะได้รับจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แม้แต่สำนักที่แข็งแกร่งกว่าก็ยังไม่กล้าแตะต้องพวกเขาด้วยซ้ำ ผู้อาวุโสเฉินกวาดสายตาที่คมกริบมองทุกคนก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าเรียบเฉย ดีมากถ้ามากันครบแล้วงั้นก็เปิดประตูมิติและออกเดินทางกันได้เลย แต่ก่อนอื่นข้ามีเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องประกาศให้พวกเจ้าทราบ เมื่อได้ยินดังนั้น รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวังของฟางเซียวอันก็พลันหายไป บทที่ 450 ตัวตนที่แท้จริงของหลี่หลานต้น ติงห้าวอรู้สึกสับสนเล็กน้อยตั้งแต่มาถึงที่จัตุรัสแห่งนี้ เขาไม่สามารถสังเกตเห็นอะไรในบริเวณรอบตัว หรือแม้แต่คำประกาศของผู้อาวุโสเฉินและผู้พิทักษ์เหมันทั้ง10คนได้เลย เขายังคงรอให้เสียเยโว่พาเสี่ยวฝานกลับมาให้ทันเวลาเดินทางอยู่ ด้วยถ้าจางฝานพลาดโอกาสที่จะผ่านประตูมิติในครั้งนี้ เขาจะต้องเดินทางอย่างลำบากมากมายเพื่อไปยังสมรภูมิปราชญ์ที่หัวเมืองมรกต ทำไมยังไม่มากันอีกนะหรือว่าเสียเยโว่จะหาเสี่ยวฝานไม่เจอ หรือว่าแมวนั่นทำไม่สำเร็จเพราะมัวแต่ไปวุ่นวายเรื่องอื่น เวลาเดินไปเรื่อยๆทำให้ติงห้าวอเริ่มกังวลมากขึ้นทุกที ในตอนนั้นเองเสียงกรีดร้องอย่างสนั่นหวั่นไหวพลันดังขึ้น ท่ามกลางผู้คนมากมายนั้นเหล่าศิษย์และผู้อาวุโสของสำนักแห่งสันติต่างพากันตะโกนอย่างบ้าคลั่ง ติงห้าวอขมวดคิ้วเขามองไปรอบๆและพบว่าทุกคนจากสำนักแห่งสันติกำลังมองดูอัจฉริยะมู่เทียนหยางอยู่ แม้แต่สำนักอื่นๆที่เป็นพันธมิตรกับสำนักแห่งสันติก็ยังดูจะตื่นเต้นไปด้วยและต่างพากันร้องชื่อของมู่เทียนหยางอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายมู่เทียนหยางไม่ได้มีปฏิกิริยาใดๆเขาเพียงยืนอยู่ตรงหน้าทุกคนอย่างเงียบๆ เสียงโห่ร้องรอบตัวนั้นดูเหมือนจะไม่มีผลต่อมู่เทียนหยางแต่อย่างใด หรือเขาอาจเพียงไม่ใส่ใจกับการชื่นชมของคนธรรมดาธรรมดาเหล่านั้นก็เท่านั้นมู่เทียนหยางยืนอยู่นิ่งๆขณะที่เส้นผมของเขาปลิวสยายและกระทบกับแสงอาทิตย์สาดส่องลงมาชุดสีขาวของเขา แผ่นหลังนั้นตั้งตรงราวกับเล่มดาบที่ถูกขึ้นรูปอย่างบรรจง ที่รอบนอกของฝูงชนสมาชิกระดับสูงของสำนักพินิจกระบี่อย่างหลี่เจี้ยนอี้ รวมถึงพันธมิตรของพวกเขาต่างดูเคร่งขรึมและมองดูด้วยท่าทีที่นิ่งเฉย ทียอจานเจ้าสำนักเลยอหยินยืนอยู่ไม่ไกลจากหลี่เจี้ยนอี้ เขาลูบเคราสีแดงอย่างเคยชินและระเบิดหัวเราะเสียงดังลั่นราวกับว่าสำนักเลยอหยินเพิ่งได้กลับเข้าเป็นหนึ่งในสำนักอันทรงอิทธิพลทั้งเก้าก็มิปาน ติงห้าวอตกใจ เกิดอะไรขึ้นกัน หลี่หลานตรงเข้ามาหาเขาและกระซิบที่ข้างหู มู่เทียนหยางเข้าร่วมกับกองทัพผู้พิทักษ์เหมันแล้ว ผู้อาวุโสเฉินเป็นคนประกาศเองเลยล่ะ ข้าเองก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ไอ้จิ้งจอกฟางเซียวอันนั่นมีอะไรซุกซ่อนไว้มากทีเดียว ติงห้าวอตะลึง กองทัพผู้พิทักษ์เหมัน ดูเหมือนนะว่าทุกอย่างจะยากขึ้นอีกหน่อยแล้วสิ หลังจากได้พยายามอย่างหนักมาร่วม10 ปี สำนักพินิจกระบี่ก็ได้มีชื่อเป็นที่หนึ่งในการประชุมจัดอันดับของหัวเมืองเหมัน พวกเขาขึ้นมาแทนที่สำนักมากอิทธิพลอย่างสำนักแห่งสันติได้ในที่สุด จากนี้ไปสำนักพินิจกระบี่ก็จะมีอำนาจเหนือสำนักทั้งหลาย แต่ถึงกระนั้นกลับไม่มีใครคาดคิดว่ามู่เทียนหยางจะกลายเป็นผู้พิทักษ์เหมันไปได้ นี่หมายความว่าสำนักแห่งสันติกลายเป็นพันธมิตรของตำหนักเหมันสวรรค์ และเป็นสำนักที่ได้รับการสนับสนุนมากที่สุดในดินแดนทางเหนืออย่างนั้นหรือ ถ้าเป็นเช่นนี้ความได้เปรียบที่สำนักพินิจกระบี่เพิ่งได้มาก็คงไม่มีความหมายอะไรเลย การที่สำนักแห่งสันติได้รับการสนับสนุนจากตำหนักเหมันสวรรค์นั้นหมายความว่าสำนักแห่งสันติก็ถือเป็นวงในของตำหนักด้วยเช่นกันทรัพยากรในการฝึกที่สำนักจะได้รับนั้นมากกว่าสำนักของเผ่ามนุษย์ไทวอไมยมกไปอีกหลายเท่าแม้แต่สำนักอันดับหนึ่งของหัวเมืองเหมันอย่างสำนักพินิจกระบี่ นั่นก็ยังไม่สามารถเทียบกับสิ่งที่พวกเขาจะได้รับได้ด้วยซ้ำ สถานการณ์ในตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เมื่อสถานการณ์พลิกผันเช่นนี้แผนที่สำนักพินิจกระบี่คิดว่าจะกดดันสำนักแห่งสันติได้ในอีก10 ปีต่อไปนี้ก็คงจะไม่ง่ายเสียแล้ว สำนักแห่งสันติในตอนนี้เหมือนคนใกล้จมน้ำที่ได้รับการช่วยเหลือจากเรือใหญ่อย่างไรอย่างนั้น ไม่น่าแปลกใจเลยที่คนของสำนักแห่งสันติจะดูตื่นเต้นกันเหลือเกิน รวมถึงหลี่เจี้ยนอี้และคนอื่นๆที่ดูท่าทางเคร่งขรึมขึ้นก็ด้วย ติงห้าวอถึงกับต้องอุทานขึ้น มู่เทียนหยางนี่ทำได้ทุกอย่างจริงๆ เห็นเขาว่าเงื่อนไขอย่างแรกในการเป็นผู้พิทักษ์เหมันก็คือการมีพลังอยู่ในระหว่างระดับสูงสุดของขั้นจอมปราชญ์และพลังกึ่งหนึ่งของขั้นราชันยุทธ เขามีพลังถึงขั้นนั้นแล้วหรือ ติงห้าวอพลันรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถมองศัตรูได้ทะลุปรุโปร่งเสียแล้ว ในตอนนั้นเอง ทีนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าใครเป็นอัจฉริยะที่แท้จริง เจ้านั่นคิดว่าตัวเองสำคัญนักเพียงเพราะมีชื่อในหัวเมืองเหมันเหรอ คือศิษย์พี่เทียนหยางของเราทำสำเร็จมานานแล้ว อัจฉริยะที่แท้จริงจะต้องวัดกันทั้งดินแดนทางเหนือสิ จะมามองแค่หัวเมืองเล็กๆอย่างนี้ก็ออกจะธรรมดาเกินไปหน่อย พวกนั้นไม่ควรได้รับอะไรที่ใหญ่โตหรอก ผู้เสพติดดาบและกระบี่งั้นเหรอ เฮ้อหมอนั่นก็แค่โดนศักดิ์ศรีบังตา มันไม่รู้ตัวหรอกว่าพูดอะไรออกมาบ้าง เสียงเสียดสีดังขึ้นไม่ไกลนัก เป็นเสียงที่คุ้นเคยทีเดียว ติงห้าวอหันไปมองก็พบว่าเป็นลู่เซียนเอ้อไร้เด็กสาวผมเงินนั่นเอง นางกำลังมองมาที่เขาด้วยสายตาเหยียดหยัน ลู่เซียนเอ้อไรคือเด็กสาวชั่วร้ายที่ยอมคุกเข่าต่อหน้าติงห้าวอก่อนจะถูกเขาจับตัว ปรมาจารย์ของสำนักได้กำจัดพลังปราณที่เบี่ยงเบนออกไปจากตัวนางและเด็กสาวฟื้นกลับมาได้ในที่สุด เห็นได้ชัดว่าตอนนี้นางก็ยังคงเกลียดติงห้าวออยู่อย่างเคย ความชั่วร้ายยังคงปรากฏให้เห็นในแววตาคู่นั้น ลู่เซียนเอ้อไรดูเหมือนอยากจะกลืนติงห้าวอลงคอทั้งเป็นก็มิปาน ติงห้าวอเผยยิ้มบางๆหลังจากเห็นแล้วว่าผู้พูดคือใคร เด็กหนุ่มก็ไม่ได้ใส่ใจนางอีก เขาไม่สนใจความเกลียดชังของลู่เซียนเอ้อไร้และสายตาเหยียดหยันของนางเลยแม้แต่น้อย ตอนนี้ติงห้าวอพัฒนาไปมากแล้วเขาไม่จำเป็นต้องสนใจความแข็งแกร่งของลู่เอ้อไร้อีกต่อไป อันที่จริงนอกจากมู่เทียนหยางแล้วเขาแทบไม่ได้สนใจคนในสำนักแห่งสันติเลยด้วยซ้ำติงห้าวอจำคำที่ตัวเองปฏิญาณไว้ได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเด็กหนุ่มจึงไม่มีทางปล่อยให้การตายของกัวนู่ต้องถูกลืมไปเฉยๆอย่างนี้แน่ลู่เซียนเอ้อไร้มาปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าเขาในตอนนี้แล้ว นางก็จะต้องตายเสียหลังจากเข้าไปที่สมรภูมิปราดและได้พบกับเด็กสาวแล้ว ติงห้าวจะไม่ไว้ชีวิตลู่เซียนเอ้อไร้แน่นอน ติงห้าวอประหลาดใจเล็กน้อยที่เด็กสาวผู้ชั่วร้ายคนนี้ได้เข้าไปยังสมรภูมิปราดด้วย มีข่าวลือออกมาหนาหูว่าปู่ของนางเป็นผู้อิทธิพลระดับสูงของสำนักแห่งสันตินามว่า ลู่ซอยงเฟย ดูเหมือนข่าวเรื่องนี้จะจริงอย่างที่เขาว่ากัน ไม่อย่างนั้นด้วยพลังที่ยังไม่ถึงขั้นปรมาจารย์ของนางแล้ว ลู่เซียนเอ้อไรก็ถือว่าอ่อนแอราวกับเป็นมดตัวน้อยๆเท่านั้น นางคงไม่มีโอกาสที่ดีอย่างนี้เป็นแน่ บทที่ 451 ตัวตนที่แท้จริงของหลี่หลานปลาย ในเรื่องเส้นสายและอำนาจสำนักแห่งสันติถือว่าเทียบไม่ได้กับสำนักพินิจกระบี่ในเรื่องนี้ ด้วยในสำนักพินิจกระบี่เองก็มีเลือดเนื้อเชื้อไขของเหล่าผู้อาวุโสอยู่หลายคนเช่นกัน แต่ตราบใดที่พวกเขายังมีคุณสมบัติไม่เพียงพอ คนเหล่านั้นจะไม่มีทางได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมจากทางสำนักอย่างแน่นอน หลี่เจี้ยนอี้ถังฝูเล่ยอและผู้มีอิทธิพลคนอื่นๆต่างอุทิศตนเพื่ออนาคตของสำนัก พวกเขาคัดเลือกผู้เข้าร่วมอย่างรอบคอบที่สุด และเลือกเฉพาะอัจฉริยะที่มีศักยภาพอย่างแท้จริงอย่างหลี่มู่อเวียนอ หรือแม้แต่หลี่หลาน อ้อใช่สิ พูดถึงหลี่หลานติงห้าวอค้นพบเรื่องที่น่าตกใจเกี่ยวกับเขามาสักพักหนึ่งแล้ว เขาพบว่าแท้จริงแล้วหลี่หลานคือลูกชายของเจ้าสำนัก เมื่อวานนี้ขณะเดินทางออกจากสำนักพินิจกระบี่ ติงห้าวอก็ได้รู้เรื่องนี้เข้าเมื่อหลี่หลานที่ไม่ได้มีชื่อเข้าร่วมในสมรภูมิปราดดันปรากฏตัวท่ามกลางฝูงชนที่กำลังจะออกเดินทางด้วย ในตอนแรกนั้นเด็กหนุ่มตกใจเล็กน้อย แต่ในไม่ช้าก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนร่วมสำนักที่มีภูมิหลังและตัวตนแสนลึกลับตลอดมานี้กลับเป็นเด็กหนุ่มจากครอบครัวชั้นสูง เขาเป็นลูกชายของเจ้าสำนักหลี่เจี้ยนอี้ และที่หลี่เจี้ยนอี้เคยขอติงห้าวอไว้ก็เพราะเขาต้องการให้หลี่หลานไปด้วยนั่นเอง มิน่าละเมื่อไม่กี่วันมานี้ที่ติงห้าวอไปเยี่ยมหลี่หลานเป็นการส่วนตัวและตั้งใจจะให้เขาไปเข้าร่วมด้วยนั้น หลี่หลานกลับปฏิเสธเขาเสียอย่างนั้น กลายเป็นว่าหลี่หลานรู้อยู่แล้วว่าหลี่เจี้ยนอี้จะต้องให้เขาไปด้วยนี่เอง ในวันนั้นติงห้าวอพลันนึกขึ้นได้ถึงเหตุการณ์เมื่อ1 ปีก่อนในตอนที่เขายังเป็นศิษย์ในรายชื่อธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งในช่วงนั้นหลี่เจี้ยนอี้ที่เข้าถึงยากกลับสังเกตเห็นเขาและคอยช่วยเหลือเป็นการส่วนตัวมาโดยตลอด เขาคงทำแบบนั้นเพื่อหลี่หลานเป็นแน่ หลี่เจี้ยนอี้อาจดูเป็นเจ้าสำนักผู้สูงศักดิ์และเข้มงวด แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาเป็นห่วงหลี่หลาน ลูกชายเพียงคนเดียวคนนี้เหลือเกิน แน่นอนว่าตอนนี้มีเพียงติงห้าวอที่รู้ความลับเรื่องนี้ หลี่เจี้ยนอี้คิดพิจารณาทุกอย่างมาแล้วเป็นอย่างดี เขาตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่าหลี่หลานจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง ดูเหมือนนะว่าเจ้าสำนักจะไม่ต้องการให้การเป็นลูกชายของเจ้าสำนักมามีผลต่อการฝึกของหลี่หลานในสำนักพินิจกระบี่เลย ลู่เซียนเอ้อรือพูดอขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงเหยียดหยาม นกนางแอ่นนี่ไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำเอาเสียเลยนะ ถ้ามันบินสูงขึ้นไปสักหลายจ้างอ คงมิวายต้องไปเที่ยวท้าทายพวกหงส์พวกห่านแน่ๆช่างอวดดีอะไรเช่นนี้ เมื่อเห็นว่าติงห้าวอไม่มีปฏิกิริยาใดๆต่อการเสียดสีของลู่เซียนเอ้อไร หลี่อีรู่ที่ยืนเงียบอยู่ข้างๆเด็กหนุ่มก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปนางไม่สนใจว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร หากผู้นั้นพูดจาถักถางติงห้าวอแล้วก็จะต้องเป็นศัตรูนางโดยทันที สีหน้าของอีรั่วปรากฏแววเย็นชา นางพูดขึ้น คนชั่วหยาบช้าที่มีพลังแค่ขั้นจอมยุทธกล้าดียังไงมาถักถางพี่ติง สักวันเถอะข้าจะฉีกลิ้นเจ้าเป็นชิ้นๆให้รู้แล้วรู้รอดไป ลู่เซียนเอ้อไรตกใจในคำพูดนั้น เจ้า นางตอบกลับด้วยความอับอาย เจ้าเป็นผู้หญิงของติงห้าวองั้นเหรอ หือดีเลยสิข้าจะเริ่มแก้แค้นกับเจ้าก็แล้วกัน ดูเหมือนนะว่าเจ้าก็จะได้ไปที่สมรภูมิปราดด้วยเหมือนกันสินะ ไม่ต้องห่วง ข้าจะต้องทำให้เจ้าร้องขอความตายในไม่ช้านี้แน่ หลี่อีรั่วอยากจะพูดตอบแต่ติงห้าวอก็ยิ้มและพูดขึ้น อย่าไปสนใจหมาบ้านั่นเลย อีรั่วยิ้มหวานและไม่พูดอะไรไปมากกว่านั้น ลู่เซียนเอ้อไรได้ยินดังนั้นก็แทบจะพ่นเลือดออกมาจากปาก แววตาของนางฉายประกายชั่วร้ายทันที ฮึ่มเจ้าเรียกข้าว่าหมาบ้างั้นเหรอ ติงห้าวอจงอวดดีเสียในตอนที่เจ้ายังทำได้เถอะนะ อีกไม่ช้าไม่นานนี้เดี๋ยวเจ้าก็ได้รู้ว่าหมาตัวไหนกันแน่ที่จะต้องตาย ในไม่ช้า ทุกอย่างที่มีค่าของเจ้าก็จะกลายเป็นเพียงฝุ่นผง และเจ้าเองก็จะต้องลงนรกไม่ได้ผุดได้เกิดแน่ ขณะนั้นเสียงของผู้อาวุโสเฉินก็ดังขึ้นอีกครั้ง ได้เวลาแล้วเปิดประตูมิติได้ สิ้นเสียงของชายชราผู้พิทักษ์เหมันทั้ง10คนที่ยืนนิ่งราวกับรูปปั้นที่ด้านหลังก็พลันขยับและหมุนตัวอย่างพร้อมเพรียงกัน พวกเขาคุกเข่าลงตรงหน้ารูปปั้นเทพเจ้าแห่งสงครามราวกับว่าเป็นราษฎรที่ก้มกราบพระราชาด้วยความภักดี ทั้ง10คนท่องคาถาบางอย่างและปักหอกของตัวเองลงบนพื้น หอกสงครามสีทองอร่ามนั้นสั่นสะท้านและข้อความจารึกก็พุ่งพวยออกมาอย่างต่อเนื่อง พวกมันแพร่ไปบนราวกับเถาวัลย์ในทันที พลังที่รุนแรงแพร่ออกไปและแหวกอากาศออกเป็นสองส่วน ปัง รังสีที่มองไม่เห็นกระจายออกไปทุกทิศทางราวกับพายุหมุน รังสีของผู้พิทักษ์ทั้ง10คนรวมกันจนเกิดเป็นประตูโค้งสีทองณจุดที่มิติเวลาถูกแยกออกจากกัน ที่ด้านในประตูนั้นเต็มไปด้วยแสงสว่างสีเงินมากมายที่ส่องประกายสวยงาม ประตูมิตินั่นเอง ประตูโค้งนี้คือประตูมิติที่จะส่งร่างของผู้คนไปได้ไกลหลายล้านลี้ภายในเสี้ยวอึดใจเท่านั้น จารึกที่สร้างประตูมิติขึ้นนั้นช่างซับซ้อนและงดงามจริงๆ ติงห้าวออุทานขึ้นและมองไปรอบๆอีกครั้ง จางเสี่ยวฝานยังคงไม่ปรากฏตัว มิติสีเงินที่เต็มไปด้วยคลื่นนั้นดูจะสงบลงแล้ว ตอนนี้มันส่องประกายราวกับกระจกที่ใสสะอาด ผู้อาวุโสเฉินยังคงมีท่าทีเรียบเฉย เขากวาดสายตามองทุกคนอีกครั้งและหยุดลงที่ติงห้าวอชั่วขณะก่อนจะเอ่ยขึ้น เอาละได้เวลาเข้าประตูแล้ว มู่เทียนหยางพยักหน้าและเป็นคนแรกที่ก้าวผ่านประตูมิติไปเป็นคนแรก จากนั้นศิษย์คนอื่นๆจากสำนักแห่งสันติจึงตามเขาเข้าไป 76 คนข้ามผ่านประตูไปอย่างรวดเร็ว ทว่าติงห้าวอยังคงยืนอยู่ที่เดิมเพื่อรอจางฝาน ในท้ายที่สุดก็เหลือเพียงติงห้าวอเท่านั้นที่ยืนอยู่ในจัตุรัส เด็กหนุ่มถอนใจอย่างช่วยไม่ได้และเดินตรงเข้าไปในประตูมิติทีละก้าวในขณะที่ผู้อาวุโสเฉินพยายามส่งเสียงเร่ง ติงห้าวอหันกลับไปมองอีกครั้งแต่ก็ยังไม่เห็นเสียเยโว่กับจางฝานอยู่ดี ดูเหมือนนะว่าเสี่ยวฝานจะพลาดโอกาสครั้งนี้เสียแล้ว ก่อนที่ติงห้าวจะข้ามประตูมิติไป บางอย่างก็เกิดขึ้น เด็กหนุ่มพลันรู้สึกถึงแรงบางอย่างที่พัดผ่านตัวเขาไป จากนั้นจึงมองเห็นผู้อาวุโสเฉินที่มองมาด้วยสายตาที่แฝงความหมายบางอย่าง ติงห้าวอรู้สึกว่ามือของเขาหนักขึ้น ในฝ่ามือของเด็กหนุ่มมีบางอย่างอยู่ ยังไม่ทันที่เขาจะได้สังเกตสิ่งนั้นให้เห็นชัดๆติงห้าวอกลับรู้สึกเวียนหัวเสียก่อน ตอนนี้เขาผ่านประตูมิติมาแล้วและรู้สึกราวกับว่าตัวเองถูกพัดพาไปในมหาสมุทรอันไร้ที่สิ้นสุด